สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา เชื้อสุข วันนี้จะมาพูดเกษตรปลอดภัยมีความสำคัญอย่างไรกับสังคม ทุกวันนี้มีผู้คนจำนวนมาก ไม่ตระหนักว่าชีวิตได้ถูกคุกคามจากสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช และสารเคมีอื่น ๆ ที่ใช้ในการผลิต การปรุงแต่ง การถนอมอาหาร เนื่องจากว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ได้รับสารเคมีต่างๆ เหล่านี้เข้าสู่ร่างกายแล้วนั้น คล้ายคลึงกับปัญหาสุขภาพอื่น ๆ และอีกประการหนึ่งคือ อาการเหล่านั้นไม่ได้แสดงให้เห็นในทันทีทันใดค่ะ เช่น การทำงานผิดปกติของระบบประสาท หรือโรคมะเร็ง สาเหตุการเจ็บป่วยเหล่านี้ มีสาเหตุมาจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือโรคที่เกิดจากการใช้สารเคมีทางการเกษตร เกษตรปลอดภัยคือการผลิตพืชปลอดภัยและมีคุณภาพ ส่งผลให้เกิดการผลิตอาหารที่มีความปลอดภัย และกระบวนการผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีความปลอดภัยปราศจากการปนเปื้อนจากสารเคมี หรือสารกำจัดศัตรูพืช โดยคำนึงถึงสุขภาพของผู้ปลูก และสุขภาพของผู้บริโภค รวมทั้งสิ่งแวดล้อม เกษตรอินทรีย์เป็นระบบเกษตรที่มีลักษณะเป็นองค์รวมที่ให้ความสำคัญเบื้องต้นกับการอนุรักษ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศการเกษตร และทรัพยากรธรรมชาติ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ละเลยมิติทางสังคมค่ะ เศรษฐกิจ ความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่อาจดำรงอยู่ได้โดยแยกออกจากความยั่งยืนทางสังคมและเศรษฐกิจทางเกษตรกรค่ะ ปัจจุบันเราสูญเสียต้นทุนทางสังคมจากการใช้สารเคมีทางการเกษตรและการรักษาผู้ป่วยรวมที่เกิดจากผลกระทบจากการใช้สารเคมี ทั้งดูแลฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ทำให้เงินที่ใช้ในการพัฒนาสังคมในด้านต่างๆของประเทศไทยลดลง ถ้าเราไม่ต้องสูญเสียต้นทุนณจุดนั้น เงินที่เหลือสามารถนำมาพัฒนาสังคมไทยในด้านต่างๆ เช่น การสร้างสวนสาธารณะ เพิ่มเครื่องออกกำลังกายให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ ทำให้ประชากรลดความตึงเครียดจากการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การเรียน การทำงาน ส่งผลให้คนในสังคมไทยมีสุขภาพจิตที่ดี และมีการจัดสรรนมโรงเรียนให้มีปริมาณที่เพียงพอและมีคุณภาพเพื่อบำรุงสมองและร่างกายของเด็ก เพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าเขาได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ ปลอดภัยและเพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน ซึ่งเขาก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมในอนาคต ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมีความมีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรคโดยหันมาบริโภคสินค้าทางการเกษตรปลอดภัย เพื่อตนเอง เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อสังคม และเพื่อคนที่คุณรักค่ะ